ตอนที่สามปะทะคนทรงผี เฮ้ยมนตราวันนี้ว่างไปที่ตำหนักทรงเจ้าแม่กุหลาบกันไหม ที่นั่นเขาว่ามีความศักดิ์สิทธิ์คนขึ้นเยอะทำนายทายทักแม่นยำ ค่าครูไม่แพงหัวละหนึ่งร้อยเก้าบาทแค่นั้นเองไปดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสักหน่อย มนตราตอบว่าก็ไปสิเพราะไม่เคยรู้เรื่องคนทรงเจ้าเหมือนกัน อยากไปดูประดับความรู้หลังจากเดินทางมาถึงตำหนักทรงที่อยู่ย่านลาดพร้าว เข้าไปในซอยลึกในสวนมีบ้านไม้หลังใหญ่เหมือนคฤหาสน์เก่าๆ น่าจะสร้างมานานเป็นหนึ่งร้อยปีดูจากโครงสร้างเหมือนสิ่งปลูกสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือหกแม้จะเก่าแต่ก็ยังคงรักษาสภาพไว้ได้ไม่ดูทรุดโทรม แต่ดูมีสง่าราศีแบบบ้านโบราณมากกว่า มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางประมาณห้าไร่ปลูกสวนดอกไม้สนามหญ้าและมีไม้ยืนต้นขนาดใหญ่พุ่มใบรกครึ้มเป็นจำนวนมาก แต่ส่วนที่เป็นตำหนักทรงสร้างเป็นอาคารขนาดใหญ่กว้างประมาณสิบห้าเมตรมองไปมองมาเหมือนศาลาวัดขนาดกลางมากกว่า ปลูกติดพื้นล้อมห้องกระจกติดแอร์ ภายในตำหนักมีแท่นขนาดใหญ่มีรูปปั้นเทพยักษ์กุมารทอง เศียรฤาษีวางอยู่เต็มไปหมดมีคนเข้าออกตลอดเวลาเหมือนมีงานอะไรแบบนั้น ยิ่งวันนี้เป็นวันหยุดลูกศิษย์ลูกหามักจะมาหาครูบาอาจารย์กันเป็นปกติ ประหยัดพามนตราไปซื้อขันครูดอกไม้ธูปเทียนที่วางขายหน้าศาลาพร้อมเงินวางในพานคนละหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วรอคิวเพื่อเข้าไปให้คนทรงทำนายทายทักมนตรา มองเข้าไปในตำหนักเห็นผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปีหน้าตามีเค้าความงามของวัยสาวหลงเหลืออยู่ แต่งชุดขาวห้อยลูกประคำเม็ดใหญ่สีดำเคี้ยวหมากเต็มปาก กำลังทำนายทายทักคนที่อยู่ข้างหน้าเสียงดังลั่น พูดเหมือนตะโกน พร้อมทำหน้าตาแปลกๆตาสลึมสลือคนที่รับฟังก็ผงกศีรษะหองงึกงึก รับฟังคำสั่งสอนของคนทรงเจ้าแม่กุหลาบพอเสร็จคนที่รอคิวก็ทยอยเข้าไปทีละคน จนถึงคิวของประหยัดและมนตราประหยัดเข้าไปก่อนไปถึงก็ถวายพานถามถึงเนื้อคู่ อนาคตและการศึกษาของเขาเจ้าแม่ก็ทำตาสลึมสลือตอบให้ทุกคำถาม มนตรามองผ่านกระจกเข้าไปอีกครั้งเหมือนรู้สึกตาฝาด เห็นข้างๆร่างทรงมีคนแก่ร่างผอมเกร็งเหมือนไม้แห้งหน้าซีดเซียวใส่ชุดคลุมสีดำยาวคลุมขา นั่งอยู่ข้างหลังเจ้าแม่กุหลาบ ทั้งที่ก่อนหน้านี้มองเข้าไปหลายครั้ง ก็ไม่เคยเห็นแต่ตอนเจ้าแม่กุหลาบตอบคำถามชายแก่ร่างผอมก็จะเป็นคนบอกให้เจ้าแม่พูดตามซึ่งถ้ามองในลักษณะนี้ไม่น่าจะใช่การเข้าทรง ลักษณะเหมือนพรายกระซิบมากกว่า แสดงว่าที่เจ้าแม่กุหลาบอ้างเป็นร่างทรงคงไม่ได้เป็นจริงๆ พอเห็นเช่นนั้นมนตราก็รู้สึกตกใจเพราะไม่เคยเห็นภูตผีปีศาจมาก่อน จึงเกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างรุนแรงและไม่อยากเข้าไปถามคำถาม และตัดสินใจว่าคงไม่เข้าไปถามดีกว่ายอมเสียค่าขันครูไป เพราะรู้สึกกลัวมากกว่าอยากรู้ด้วยความกลัวมนตราจึงล้วงเข้าไปในกระเป๋า เอามือกำเบี้ยแก้เข้าไว้เพราะกลัวว่าภูตผีที่เห็นจะมาทำร้ายซึ่งจริงๆผีที่เห็นคงไม่มาทำร้าย เนื่องจากร่างทรงเลี้ยงไว้และคอยกำกับดูแลอยู่แต่ควรป้องกันไว้ก่อนก็ดี เมื่อคิดเช่นนั้นก็เพ่งจิตเข้าไปที่เบี้ยแก้พลันแสงสีเงินก็สว่างวับขึ้นจากตัวเบี้ยแล้วพุ่งเข้าไปหาร่างทรงและภูตพราย เมื่อแสงสว่างปะทะร่างทั้งสองคนร่างทรงกลับไม่รู้สึกอะไร แต่ภูตพรายที่อยู่ข้างหลังกลับกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะสลายร่างหายไปมนตราเห็นเช่นนั้นรู้สึกตกใจอย่างรุนแรงเพราะคิดไม่ถึงว่าพลังจากเบี้ยแก้จะพุ่งออกไปอย่างนั้น ตนไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใครเพียงแค่คิดกลัวและป้องกันตัวเท่านั้น แต่ด้วยฤทธิทธานุภาพของเบี้ยแก้กลับเปล่งแสงพุ่งเข้าไปสู่ร่างทรงและภูตพรายเองโดยที่ไม่ได้เจตนา พอประหยัดกลับออกมาก็บอกว่ามนตราถึงคิวเองแล้วเข้าไปสิ มนตราส่ายหน้าบอกว่าไม่เข้าไปดีกว่าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านั้นนี้ประหยัดทำหน้างงๆแต่ก็ตามใจเพื่อน พอทั้งสองกลับมาถึงบ้านมนตราเล่าให้เพื่อนฟังในสิ่งที่เห็นบอกว่าที่ไม่เข้าไปเพราะรู้สึกกลัว ประหยัดรู้สึกงงเพราะคิดไม่ถึงว่าคนทรงเจ้าชื่อดังจะเลี้ยงพรายกระซิบ อีกทั้งก็ไม่ค่อยเชื่อถือเพื่อนที่บอกว่าเห็นภูตพราย เพราะตั้งแต่คบกันมาก็ไม่เคยเห็นเพื่อนพูดเรื่องเหล่านี้ให้ฟัง แต่ก็ทำเฉยๆพอตกกลางคืนมนตรานั่งสมาธิตามปกติปรากฏว่าภูตพรายตนนั้นมาปรากฏในนิมิต พร้อมชี้หน้ามนตรากล่าวว่าเอ็งเก่งมาจากไหนที่กล้าใช้พลังแสงเบี้ยแก้พุ่งทำร้ายข้า เราจะได้เห็นดีกันเองไม่รู้หรือว่าพวกข้ามาจากลัทธิปีศาจสวรรค์ ที่มาจากอีกภพหนึ่งมาเพื่อโปรดมนุษย์ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข แต่เองกลับมาทำร้ายข้าแม้เองจะมีของดีพกติดตัวแต่ก็ไม่สามารถต่อต้านพวกข้าได้หรอก ข้าเป็นเพียงภูตพรายตัวเล็กๆเดี๋ยวหัวหน้าข้ามาถึงเองจะได้เห็นดีกัน พูดเสร็จร่างก็หายไปพร้อมกับทิ้งเสียงหัวเราะค่อยๆห่างหายไป ด้วยความกลัวตอนเช้าวันถัดมามนตราได้รีบไปหามหาสมปอง แล้วเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังมหาสมปองพอได้ฟังก็ทำหน้าตกใจ คิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้พร้อมกล่าวกับมนตราว่าสงสัยเองจะงานเข้าไปรบกับภูตผีปีศาจ ซึ่งพวกนี้ปกติไม่ได้อยู่เพียงลำพังแต่จะอยู่เป็นหมู่คณะ จากที่เองเล่าให้ฟังเป็นถึงขนาดลัทธิซึ่งถือว่าก่อเรื่องราวใหญ่โตมาก ข้าก็ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเหมือนกันถ้าเป็นแบบที่ปีศาจตนนั้นว่าจริง สงสัยจากนี้ไปเองจะมีชีวิตที่ลำบากแน่นอนพวกปีศาจพวกนี้จะเป็นพวกที่มีวิชาอาคมแก่กล้ากว่ามนุษย์มาก ที่ผ่านมาเองเคยได้ยินแต่เรื่องการทำคุณไสยของมนุษย์ แต่ถ้าเองเจอคุณผีอันนี้จะหนักมากและแก้ไขได้ยากความจริงเบี้ยแก้ที่ข้าทำให้เองไปนั้นไม่ได้มีฤทธิ์มากมายอะไร ข้าทำขึ้นมาเล่นๆแต่ไม่คิดว่าจะมีฤทธิ์มีเดชและที่เอาให้เองไปก็เพื่อหลอกให้เองทำสมาธิ และไม่คิดว่าเองจะทำได้ถึงขนาดนี้แถมใช้เบี้ยแก้ที่ไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรได้อีกด้วย แต่อย่างว่าแหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฤทธิ์ของปรอทซึ่งปกติเป็นสิ่งที่ภูตผีปีศาจเกรงกลัวอยู่แล้วเมื่อเองสามารถผลักดันพลังงานของปรอทให้ออกไปได้ ก็ย่อมจะไปทำร้ายภูตผีปีศาจได้อย่างไม่เจตนาแบบเรื่องที่เกิดขึ้น เห็นทีจากนี้ต่อไปเองจะต้องระมัดระวังตัวให้มากเพราะพวกนี้ถ้าอาฆาตมาตร้ายแล้วจะมาในทุกรูปแบบถึงแม้จะทำร้ายเองตรงๆไม่ได้พวกมันอาจจะไปดลจิตดลใจให้คนรอบข้างของเอง ให้คิดร้ายทำร้ายเองได้แม้แต่พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ของเองก็ไม่เว้น ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเองไปต่างๆนานาซึ่งเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวมาก มหาสมปองกล่าวต่อไปว่าข้าก็เป็นพระที่บวชไม่นานเจอแบบนี้สงสัยตัวใครตัวมันแล้วนะไอ้น้อง ข้าไม่ยุ่งด้วยหรอกข้ากลัวพอมหาสมปองพูดจบมนตราถึงอ้าปากค้างคิดไม่ถึงว่าหลวงพี่ที่ตนเองเคารพศรัทธาจะมาทิ้งซีกันซึ่งหน้าแบบนี้แต่อย่างว่าแหละมหาสมปองครั้งก่อนแกก็โดนผีเข้าแกคงเข็ดตั้งแต่วันนั้นแล้วเลยไม่อยากยุ่งมนตราคำนึงในใจว่ามหาสมปองขี้ขลาดแถมคบยากอีกต่างหากพอพวกพ้องมีภัยมาทิ้งกันกลางทางต่อไปเลิกใส่บาตรมหาสมปองแล้วมนตรากลับบ้านด้วยความเครียดและความกลัวว่าจะถูกภูตผีปีศาจตามรังควานอย่างที่มันประกาศเอาไว้